วันนี้หนิงไปซูเปอร์มาค่ะ เจอบรอกโคลีสด เขียวน่ากินมากๆก็เลยคิดว่าอยากทำเมนูบรอกโคลีผัดกุ้งค่ะ เริ่มต้นโดยการนำน้องบรอกโคลีไปอาบน้ำก่อนนะ แช่น้องทิ้งไว้ด้วยน้ำยาล้างผักแป๊บหนึ่งเนาะ เสร็จแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็นำมาหั่นค่ะ บรอกโคลีเป็นผักที่หน้าตาน่ารักนะคะ เขาเหมือนช่อดอกไม้เนาะ <laughs> เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะคะ ประโยชน์ก็เยอะด้วย ทำได้หลายเมนูเลยค่ะ ทั้งนำมาผัด นำมาแกง แกงส้มก็อร่อยนะคะ แล้วก็นำมาลวก จิ้มน้ำพริก หรือว่า เอ่อ กินกับสลัดก็ได้ค่ะ ข้าวข้าวอร่อยมากๆ ได้แบบนี้แล้ว เราก็นำน้องบรอกโคลีไปลวกก่อนที่จะผัดนะคะ ต้มน้ำให้เดือดใส่เกลือลงไป พอน้ำเดือดแล้วเราก็นำบรอกโคลีลงไปเลยค่ะ เวลาลวกเราสังเกตดูแค่ให้สีของบรอกโคลีเปลี่ยนเป็นสีเข้มขึ้นแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็นำบรอกโคลีมาน็อกน้ำเย็นค่ะ เพื่อคงความเขียวความกรอบไว้นะคะ เวลาผัดเราก็จะใช้เวลาไม่นาน เริ่มต้นผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง ตามด้วยกระเทียม แล้วก็กุ้งค่ะ หนิงจะผัดกุ้งให้สุกประมาณแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ใส่บรอกโคลีลงไปเลย ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวนะคะ น้ำมันหอย ผัดผักหนิงจะใส่น้ำมันหอยในปริมาณเยอะกว่าอย่างอื่นนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ ผงปรุงรสเห็ด แล้วก็ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ เราผัดแค่ให้กุ้งสุกก็พอนะคะ เพราะว่าบรอกโคลีของเราสุกแล้ว แต่ถ้าใครชอบนิ่มๆก็ผัดนานหน่อยก็ได้นะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ บรอกโคลีของเรา จัดลงจานกันเลยค่ะ เมนูนี้ใช้เวลาทำไม่นานนะคะ แล้วก็ไม่ยุ่งยากด้วย อย่าลืมเอาไปทำกันนะคะ ถ้าใครดูคลิปนี้จบแล้ว ฝากกดติดตามกด Subscribe ที่ช่องของหนิงเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ